มามามาหาพ่อใหญ่เร็วเร็วเออเออโอ้ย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  หาแม่ไป ครับหวัดดีพี่น้องที่ฮักทุกท่านนะครับ ผู้ที่ชอบเลี้ยงควาย หรือว่าเลี้ยงสัตว์นะครับ ตอนนี้ก็ยามเช้าชมบรรยากาศก่อนครับ ก่อนสิเอาออกไปเลี้ยง เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวแม่ไฟค่ำเนาะครับ คันแม่นคนเฮาก็คุยกันตามประสาครอบครัวครับผม มีเทิงหมาเทิงเป็ดนะครับ อยู่นำกัน ถือกันแท้ได้ครับฮักกันแท้ได้ดูแลกันครับ แต่แม่ไฟนี่ห่วงลูกขนาดครับ เนี่ยคือเจ้าทองดูน ลูกแม่ไฟค่ำ นั่นครับห่วงลูกบ่แม่นแนวอื่น นี่สาวน้อยลูกแม่ไฟค่ำน้องตองกุง เนี่ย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 โอ้ยจอบจะสิมาเฮ็ดให้พ่อโอ้ย พอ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 ลูกพอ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  พันธุ์เราอุบลครับรู้สึกว่าเลี้ยงง่ายครับควายพันธุ์เราอุบลเฮาสมัยแต่พ่อแต่แม่เนี่ยฝึกหน้าก็ง่ายได้ครับบ่หุดบ่หุ่นบ่พาไถแลนไปก็พอปานกลางครับบ่ช้าบ่ไว อึดทนกินหญ้าดีเลี้ยงง่ายครับ โตใหญ่สมัยแต่กี้ดำนาเนาะครับไถหุดไถดำนี่โตเดียวแล้วทงครับซ้ำ30-40ไร่นี่สบาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวพี่ กินฟางอยู่ในคอกรอญาติๆคุยกันแล้วสนทนากันแล้วจังสิพาไปข้าวปั้นชื่อเพิ่นครับ นี่ครับตัวพี่เพิ่นเป็นเทิกใหญ่นะครับฮู้หูนะครับ เวลาเลี้ยงนี่ไปนำก้นหมู่ บ่ว่าสิพาหมู่หาวหมู่แล่นเด้ครับ ควายพันธุ์เราอุบลเป็นจั่งซั้น พันธุ์เราอุบลแท้เลี้ยงมาครับ ติดตามมาแต่ดั้งแต่เดิมนะครับควายเราอุบลแต่กี้ผม แต่น้อยผมเคยเลี้ยงนะครับ ผมจำลักษณะได้ ควายแบบใด มันเลี้ยงมันง่ายมันเลี้ยงมันหูนะครับบ่ ปกติควาย เถิกใหญ่แบบนี้นะครับ สิหุ่นนะครับ เข้าใกล้ได้ยากที่สุด ควายพันธุ์เราอุบลนี่ครับ เชื่อง เลี้ยงง่าย ก็พอ คิดอยากเลี้ยงอีกก็นำหาเอา ปรากฏว่าเหลืออยู่รุ่นสุดท้ายนะครับ <laughs> ส่วนมากพวกทั้งพุ่นนะครับ ทั้งอุดรขอนแก่น กาฬสินธุ์ ทั้งภาคกลางนะครับเพิ่นมานิยมซื้อเอาแม่พันธุ์ไปผสมนะครับ ไปขยายพันธุ์นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาเลี้ยงควายกับเป็ดใส่กัน อยู่นำกันนะตามวิถีชีวิตของ บ้านๆเฮา หลังจากเกลือหัวอาหารแต่เช้าแล้วก็ออกมาเลี้ยง นะครับ เจ้าทองพูนเกิดก่อน เจ้าทองดูนเกิดทีหลังครับ เป็นน้องอยู่2 เดือนกว่าตัวพี่ใหญ่อยู่ในป่าพุ่นครับ ครับมื้อนี้ที่เห็นกระซ้ำกับคูดำนะครับถังดำ คือเตรียมน้ำมาให้เป็ด เพราะว่าเพิ่นหูที่ไปที่มาแล้ว ฝึกเพิ่นแต่น้อย ฝึกไปกับควายกะว่าเพิ่นหิวก็เอาให้เพิ่นกิน คู่มือฝึกเพิ่นไปเพิ่นมาฝึกให้เพิ่นหูจักที่จักทาง ก็บ่ได้เอาน้ำมานำ วิธีฝึกก็บ่ยากครับเป็ดนะครับ แต่น้อยๆนะเราฝึกไว้ก่อนครับเอาหัวอาหารมานำ สิให้มันไปทางไหนก่อน ก็เอายายมานำทางนะครับมื้อนี้สองเรื่องควบครับมื้อนี้ <laughs> เอายายมานำทางครับคอยก็คอยพาเพิ่นมา บ้านนี้เพิ่นจัก ทางแล้วก็บ่ยากเด้ครับ ว่าแต่เอิ้นว่าแต่ย่างก่อนเพิ่นก็มาเพิ่นเคยได้กินนะครับ แต่ตอนนี้บ่ยากปานใดฝึกต่อมาครับบ่ต้องเอาน้ำมานำบัดทีนี้ เพิ่นหิวน้ำแล้วก็ บ่แต่ไปเมื่อย่างโลดเด้ บัดเข้าที่เข้าทางแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับน้ำ แต่พวกหัวอาหารก็บ่ต้องเอามาเมื่อฮอดจังเกลือ มื้อนี้ก็เกลือมาแล้วล่ะครับ จังว่าเพิ่นสิอยากนอนแน่นั่น อันนี้เจ้าทองดูน หรือหำดูน อันนี้ตองตึง หรือตอง กุ้งค่อนข้างจะแพงขิงเล็กน้อยเนาะครับ บายแห้งบ่ได้ <laughs> โอ้เป็ดก็หากินดีเนาะครับ ในเวลาเดียวกัน ได้สองอย่างกลุ่มหนึ่งยังมัวเมาใส่กินเม็ดเขาอยู่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ กำลังไปหากันนะครับ ทยอยไปหากันแล้ว หลังจากว่างงานก็มา เลี้ยงควายเลี้ยงงัวไปสนะครับ อันใหญ่เบิ่งเดียว มาไหมล่ะ มื้อนี้บ่มาคู่มื้อเอิ้นมาเด้ <laughs> มื้อนี้ตื่นนะครับผมย่างมาเพิ่นนอนอยู่ตื่น ลูกโปเพเวใจบ่ทันดี เลยบ่มาหาใหญ่เลย ครับทุกมื้อกับเป็ดเมื่อก่อนนะครับให้ขึ้นเมื่อก่อน ผมก็ดูแลควายอยู่นี่มื้อนี้บรรยากาศก็ดีๆครับฝนตกนะครับ ตกบ่แห้งครับตกห่ำดอกม่วงธรรมดานะครับ พ่อแม่เพิ่นว่าฝนห่ำดอกม่วงหน้าแล้งตัวที่อยู่ ใกล้ๆกับควายนะครับบ่แม่นเป็ดเด้อครับเด้อเป็นนก นกกระยางขาว นี่ครับ นะครับนกกระยางขาว มีทั้งนกทั้งเป็ดนะครับมีทั้งควายอยู่ด้วยกันมื้อนี้สุนัขบ่มาครับหมาบ่มานำมื้อนี้คู่มือก็มีหมาครับน้องหมาเป็นผู้ดูแลเป็ด คู่มือเพิ่นมาเป็นฝูงมื้อนี้เห็นมาตัวเดียว นะครับไปแล้ว นะครับเป็ดเซายานนะดูลักษณะเอ้าพี่น้องบ่ได้บอกก็สิเมื่อก่อนนะบาดนี้พูนถึงเวลาเมื่อนะคือแนวมองส่งอยากเมื่อแล้ว พูน ขึ้นจากไหหน้าแล้วบาดนี้ เดี๋ยวผมสินำเบิ่ง ยืนออแอกันอยู่พุ่นกำลัง ทยอยกลับ แม่นอีดีพี่น้อง <laughs> สิเมื่ออีดี เว้ย แม่นอีดี โอนย่างเมื่อแล้วคอยย่างเมื่อแล้วเดี๋ยวผมสิไปก่อนครับผมสิเวียนอีกไปทางใหม่เพิ่นสิหลงทางบ่ จังสิไปลัดอยู่พูนเนาะใกล้สิฮอดเถียงพุ่นครับผมแล่นลัดมาฮอดเถียงก่อนล่ะครับ ยังบ่ทันเห็นมาเลยครับ หลงทางหรือแม่นได โอ้ยได้ยินเสียงแล้วครับ ห้องกับแล้วเอ้านั่นเด้นั่นโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว ได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่เถียง ว้าวมา เป็นสัญญาณบอกว่าอยู่เถียงนะครับเพิ่นเคยกัน มาแล้วมาแล้ว นั่น มาแล้ว ว้าย บ่ค่อยเป็นแถวเป็นแนวเลยครับ เดี๋ยวผมจะยืนนิ่งๆนะครับ บางต้นมะพร้าวอยู่นี่ เพิ่นสิว่าจังได โอ้ สังเกตเบิ่งมีตัวมองเห็นผมอยู่ครับ สิแวมาเมื่อกี้นี้ แต่บ่แว เพราะว่าผมนิ่งบ่ปาก ไปละครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ย่างบังกันหลายหลายเด้อบาดนี้ เป็นแถวเป็นแนวแล้วบาดนี้ มื้อนี้เอาโตที่อันนั้นไปนำ อยู่ไสน้อบาดนี้ หรือไปก่อนหมู่แล้วบ่ คนนั้นดิ เออ เห็นแล้ว เอาตัวที่บ่สบายนะไปนำครับ นะ เห็นแล้วครับ ย่างนำหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้านะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ครับผม